คือก่อนหน้านี้หลายเดือนเราก็เคยโดนไปรอบหนึ่งแล้ว เราโดนมาว่าทำไม FC ถึงสู้น้องคนนี้ไม่ได้ เราเดือดของเราไปก่อนหน้านี้แล้วเรามาเจอ ที่มาคอมเมนต์พี่เราทำไมไม่เปลี่ยนจาก พี่เปาเป็นน้องเขาอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า คำพูดพวกเนี้ยความจริงมันต้อง ตัวน้องเองและผู้ใหญ่ทางฝั่งน้องเองควรที่จะจัดการได้แล้ว มันแทบจะไม่มีใครกล้าที่จะร่วมงานกับน้องเลย ใครที่ไปงานกับน้อง ใครที่ขึ้นเวทีคู่กับน้อง มีปัญหาหมดเลย มันกลับกลายเป็นว่า สุดท้ายแล้วมันไม่มีใครอยากจะไปงานกับน้องเลย ตอนนี้มันเป็นที่ FC ครับ คือตัวน้องอ่ะน้องเด็กทำงานหาเลี้ยงครอบครัวน้องไม่รู้เรื่องอะไรหรอก เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ คนศิลปินในวงการรุ่นพี่หรือครูบาอาจารย์มองน้องว่าเป็นเด็กก้าวร้าวผ่านจากมุมมองจากแฟนคลับ ผมยังไม่มีโอกาสได้เจอน้องเลย แต่ถ้ามีโอกาสได้เจอน้อง ถ้าเราพูดได้เราอยากจะพูดว่าเอ้ยความจริงอ่ะอยากจะให้ผู้ใหญ่ฝั่งน้องอ่ะจัดการกับกลุ่ม FC พวกเนี้ยที่ออกมาแบบถ้าพูดภาษาบ้านเราคือปีนเกลียวกับศิลปินรุ่นพี่ต่างๆอ่ะเพราะว่าค่อนข้างเยอะพี่ๆหลาย ๆ ศิลปินก็ทักมาว่า ผมกลายเป็นเหมือนตัวแทนหมู่บ้านที่แบบกล้าพูด เพราะตั้งแต่ผมพูดไปผมพูดตามตรงเลยว่ามีแต่คนเห็นด้วยกับผม เพราะว่าเราพูดในมุมมองของความจริง เราไม่ได้ไปพูดว่าน้องผิดเฮ้ยน้องนิสัยแย่เราไม่เคยไปพูดถึงน้องเลย เราพูดในมุมมองของ part ของแฟนคลับของน้อง